สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบอัปเดตดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นแรกๆท่านจะได้เป็นคนแรกๆที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะและคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะมาเช็คดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16-30 มิถุนายน ปี 2566 นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างในช่วงระยะเวลานี้คลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าดีก็จะบอกว่าดีแต่หากมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะหากมีเสียงขาดหายบ้างกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงนี้นะคะชาวราศีพิจิกขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆทุกๆขั้นตอนของการทำงานท่านจะต้องละเอียดรอบคอบใจร้อนไม่ได้เลยค่ะขอให้ใจเย็นๆนะคะ ที่สำคัญช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเยอะมากเป็นช่วงที่ท่านจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นชัดเจนที่สำคัญนะคะท่านจะได้รับผิดชอบงานที่มีปัญหามีดวงได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้วหรือว่าได้ทำงานซ้ำหรือว่าจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดในเวลาเดียวกันทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปค่ะงานบางอย่างไม่เคยผิดพลาดกับผิดพลาดงานที่ไม่เคยพลาดก็พลาดช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าปัญหาจะมีมาเป็นระยะระยะการงานมักจะติดขัดก่อนเสมอคนรอบข้างก็คอยจะสร้างปัญหาก่อกวนสร้างความรำคาญใจสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างเข้าใจไม่ตรงกันก็มีคนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดทำให้งานของท่านติดขัดมีปัญหาและล่าช้ายังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะเพราะว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะสามารถแก้ไขได้เสมอค่ะท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมทำงานกับคนหมู่มากช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยใจนิดนึงเพื่อนร่วมทีมมักจะสร้างเรื่องคนที่ต้องแก้ไขปัญหาคือท่านทุกครั้งเป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องจำใจทำเป็นงานที่เกรงใจไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้การทำงานขอให้ท่านเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขโอกาสสูงมากๆที่ท่านจะทำงานหลุดตกหล่นได้ง่ายช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มค่ะมีโอกาสได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำและช่วงนี้นะคะถ้าท่านหวังจะให้ใครช่วยก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะได้ดังใจท่านมากนัก ถึงเขาจะช่วยเขาก็ช่วยเพราะได้ไม่เต็มที่ หรือว่าเขาช่วยแต่เขาจะช่วยเพราะเขาได้รับผลประโยชน์ที่ท่านยื่นข้อเสนอให้กับเขา หรือว่าหยิบยื่นให้เขานะคะ ท่านจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักค่ะ การติดต่อประสานงานต่างๆ ก็มักจะมีปัญหาเกิดขึ้น ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆและอดทนนิดนึงนะคะ เพราะมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลานี้เท่านั้น พอผ่านเวลานี้ไป พอผ่านพ้นช่วงนี้ไป หลายอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ข้อดีทุกๆปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้เสมอนะคะ ช่วงนี้บางวันท่านจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยท้อแท้ร่างกายเหมือนกับคนหมดแรง ยังไงก็หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ อย่าคร่ำเคร่งกับงานมากจนเกินไปค่ะ การที่ท่านได้รีแลกซ์จะเป็นผลดีต่อตัวท่านมากๆ พลังบวกจะกลับมา ท่านจะคิดอะไรได้ไวขึ้น ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น แบกรับภาระของคนอื่น งานแก้งานซ่อมก็จะเข้ามา นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสในช่วงระยะเวลานี้แน่นอน โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ ช่วงนี้ในกายในใจ รับงานอิสระฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้จะมีคนนำงานมาให้ และเป็นงานที่มีปัญหาแอบซ่อนอยู่ ส่วนท่านใดที่ค้าขายขายดีนะคะ แต่ปัญหาเข้ามาบ่อยมาก บางครั้งท่านก็จะเจอกับลูกค้าที่กวนๆไม่ค่อยจะน่ารัก สร้างความรำคาญใจให้กับท่าน แต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เขาก่อกวนแต่เขาจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าท่าน ขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ค้าขายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์นะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ท่านจะมีข่าวดีจากการ เจรจาต่อรองจากคำพูดของท่านเองค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะ การเงินของท่านในช่วงนี้จะไม่ย่ำแย่อย่างที่ท่านกำลังวิตกกังวลใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ มีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง แต่ว่าการเงินของท่านช่วงนี้ได้มาจ่ายไปนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ภาระค่าใช้จ่ายยังคงสูงอยู่ ท่านมีดวงจะได้ซื้อของชิ้นใหม่เข้าบ้าน ซึ่งอาจจะเป็นการซื้อทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหาย หรือว่าท่านตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าจะซื้อนั่นซื้อนี่เข้าบ้าน มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนที่ท่านอยากจะช่วย จะได้ซื้อสิ่งของซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัว มีดวงหมดเงินไปกับการทำงาน เช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานใหม่เพื่อทดแทนของเก่า หรือว่าซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้มานานนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายบางอย่าง ท่านจ่ายออกไปท่านจะไม่สูญเปล่า เพราะว่าท่านจะได้สิ่งของมาแทนที่ เป็นช่วงที่ท่านอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ มีแรงในการผ่อนชำระหนี้สินได้ดีขึ้น การเงินถือว่าหมุนได้คล่อง อยากไปไหนท่านก็จะได้ไปค่ะ ช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านจะเพิ่มขึ้น มีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามานะคะ ให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ค่อยได้จ่ายเป็นประจำ ท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้ขายดีมีกำไรนะคะ ส่วนท่านใดที่ซื้อมาขายไป มีโอกาสซื้อถูกขายได้ราคาแพง เป็นช่วงที่ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่การเงินจะไม่ติดขัด ท่านจะสามารถหมุนเงินได้และหมุนได้คล่องด้วย ถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลานี้บางช่วงท่านจะเหนื่อยกับการทำงานหาเงินหน่อย แต่ว่าท่านจะมีความสุขนะคะ โดยรวมแล้วท่านมีดวงจะได้สิ่งของที่ท่านอยากได้ และที่สำคัญการเงินยังไงท่านก็รอด ถือว่าไม่มีอะไรที่ชาวราศีพิจิกจะทำไม่ได้หากท่านตั้งใจที่จะทำ ขาดเงินท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ ไม่ว่าท่านจะติดขัดเรื่องอะไรก็ตาม ท่านสามารถแก้ไขได้ค่ะ บางท่านได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาด้วยนะคะ หรือว่าได้เงินจากการขอความช่วยเหลือ และที่สำคัญในช่วงนี้ บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สิน ถามว่าช่วงนี้ท่านมีโชคมีลาภหรือไม่ มีนะคะ แต่ว่าโชคลาภแต่ละท่านจะแตกต่างกันออกไปค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้พยายามอย่าไปพูดคุย หรือว่าล้อเล่นกับใครนะคะ หากท่านไม่ชอบเขา ระวังเขาจะหาว่าท่านจีบ เพราะเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์และเนื้อหอม คนรักและเมตตา หากท่านอยากมีเพื่อนคุยคลายเหงาช่วงนี้ท่านไม่เหงาแน่นอน แต่หากมีคนใหม่ๆเข้ามา ขอให้ท่านใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใจร้อนให้ค่อยๆพูดคุย และคบหาดูใจกันไปก่อนนะคะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วค่ะ ช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่น ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หากท่านต้องการความช่วยเหลือ จากคู่ครอง ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองได้เลยนะคะ เป็นช่วงที่คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ มีบ้างค่ะที่คู่ครองจะทำให้ท่านหงุดหงิด แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โต เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆโดยรวมชีวิตคู่มีความสุขนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้พยายามดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ ติดเชื้อต่างๆ ได้ง่ายมาก ในช่วงระยะเวลานี้ ระวังความดันกำเริบปวดหัวบ่อย มักจะเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพ ช่วยเหลือคนชราเด็กคนพิการ คนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใด ท่านก็สามารถทำได้เลยนะคะ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน โชคดีมีความสุขชีวิตราบรื่น อย่าได้มีอุปสรรคและติดขัดใดๆ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า กับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง สวัสดีค่ะ